เพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นกับข่าวการจากไปของ diogojota กันแล้วนะครับ ไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมบ้างแบบตอน เล่นโซเชียลอยู่อะตอนที่เพิ่งเห็นข่าวครั้งแรกแบบ ผมคิดว่ามันเป็นข่าวปลอมเหมือนแบบมีใครพิเรนมา ทำข่าวอะไรแบบนี้ป่าววะเหมือนมาเล่นอะไรป่าววะสักพักเลื่อนไปเลื่อนมาปุ๊บเฮ้ย มันเริ่มมีเพจดังๆเริ่มลงกันถี่ๆผมแบบ ภาวนาอยากให้มันเป็นข่าวปลอมอะเพราะแบบ มันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์แบบนี้แบบโหมันเป็นอะไรที่เศร้ามากแล้วแบบช็อก ผมเป็นแฟนบอลขนาดผมเป็นแฟนบอลแมนยูนะผมไม่ใช่แฟนบอลลิเวอร์พูลแบบ มัน คือเราเห็นเขาเกือบทุกสัปดาห์เวลาเราดูบอลน่ะดูมาแบบหลายปีอะเห็นโชต้ามาตั้งแต่อยู่วูฟอะไม่ได้ลึกขนาดไปดูตอนอยู่โปรตุเกสนะแต่แบบเห็นมาตั้งแต่อยู่วูฟก็เล่นเก่งมาก เป็นคนที่ผมชอบนะ diogojota แบบ เขาเป็นกองหน้าที่ตัวเล็กแต่ว่ามีแบบว่าสัญชาตญาณกองหน้าที่ดีอ่ะแบบ ลูกหม่งเนี่ยโชต้าเป็นคนตัวเล็กที่หม่งได้เก่งมากนะหาพื้นที่ได้ดีมากแล้วก็มีความเป็นเพชฌฆาต สูง แล้ว การเล่นของเขาเนี่ยแบบเขาถึงเขาจะเป็นสำรองแต่เขาลงมาแล้วเขาเปลี่ยนเกมได้แล้วเขาแบบยิงประตูสำคัญได้เสมอเลยกับลิเวอร์พูลอ่ะ ผมก็แบบโหเสียดายคนแบบนี้นะที่เขาค่อนข้าง เก่งนะครับเราก็จะไม่ได้เห็นเขาโลดแล่นในสนามฟุตบอลอีกแล้วก็ต้องอย่างแรกเลยขอแสดงความเสียใจไปกับ ทั้งครอบครัวหรือว่าบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสโมสรเพื่อนร่วมทีมหรือว่าแฟนบอลอย่างเราเองก็ตามเนี่ย ก็ต้องขอแสดงความเสียใจ ด้วยนะครับมันเป็นอะไรที่เศร้ามาก diogojota จากไป จากอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับที่สเปนกับน้องชายของเขา diogojota จากไปในวัย 28 ปีน้องชายของเขาจากไปด้วยวัย 26 ปี ยังอายุไม่เยอะเลยอายุพอๆผมเลยแบบโอ้โหมันเป็นอะไรที่เศร้าจริงๆครับ อุบัติเหตุ มันแค่นี้จริงๆเนาะแบบว่า ไม่มีใครคาดคิดเลยอุบัติเหตุ มันจะพรากชีวิตเราไปได้อย่างง่ายดายไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าไม่ใช่โรคร้ายต่างๆนานา โอเค แล้วสิ่งที่มัน น่าตกใจก็คือปีนี้มันน่าจะเป็นปีที่ diogojota เนี่ย มีความสุขที่สุดในชีวิตของเขาแล้วแหละเพราะว่า2 เดือนที่ผ่านมาเขาเพิ่งจะฉลองแชมป์กับลิเวอร์พูลเองนะ ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดนะครับกับลิเวอร์พูล และเดือนต่อมาเขาก็เพิ่งฉลองแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกกับทีมชาติโปรตุเกส เนี่ย แล้วอันนี้ที่เศร้าสุดๆเลยก็คือเมื่อสัปดาห์2สัปดาห์ก่อนเนี่ยเขาเพิ่งจะแต่งงาน กับแฟนสาวของเขากับลูกๆของเขาอีก3คนนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบว่า สะเทือนใจมากอะ มาดูคำกล่าวของ เหล่าเพื่อนร่วมทีมของเขากันดีกว่านะครับ ว่าเขาพูดอะไรถึงโชต้าบ้าง คนแรกก็คือดาร์วิน นูนเยสนะครับ โชต้าเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นพี่ที่ดีกับนูนเยสมากเลยด้วยวัฒนธรรมหรือ ภาษาต่างๆ น่าจะ เป็นคนที่พูดคุยกับนูนเยสได้ใกล้ชิดสุดๆคนหนึ่งนะครับ ดาร์วินพูดว่าไม่มีคำพูดใดจะปลอบโยนความเจ็บปวดครั้งนี้ได้เลย ผมจะจดจำพี่ไว้เสมอพร้อมกับรอยยิ้มของพี่ในฐานะเพื่อนร่วมทีมที่เป็นแบบอย่างที่ดีทั้งในและนอกสนาม เนี่ยครับ โชต้าไม่เคยมีข่าวเสียหายเลยนะ เท่าที่ผมเคยดูมานะ แล้วก็ ดาวินก็พูดอีกว่าขอส่งกำลังใจทั้งหมดไปที่ครอบครัวของพี่ไม่ว่าพี่จะอยู่ ที่ไหนในตอนนี้ผมเชื่อว่าพี่จะเฝ้ามองและอยู่เคียงข้าง เสมอ โดยเฉพาะภรรยาและลูกๆทั้ง3คนของเขา ขอให้เดียโก้และอังเดไปสู่สุคติพักผ่อนให้สบายนะครับ หรือว่าจะเป็น CR7 นะครับ โรนัลโด เพื่อนร่วมทีมชาติโปรตุเกส บอก โพสต์ใน IG ว่า ผมไม่อยากจะเชื่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเราเพิ่งใช้เวลาร่วมกันในแคมป์ทีมชาติอยู่เลย และนายก็เพิ่งแต่งงานไปไม่นานนี้เอง ถึงครอบครัวของเขาทั้งภรรยาและลูกๆทั้ง3คนของเดียโก้ ขอ ส่งกำลังใจอย่างสุดซึ้งและส่งพลังใจให้กับครอบครัวของเขาได้มีแรงก้าวเดินต่อไปในโลกใบนี้ ผมรู้ว่าเดียโก้จะอยู่เคียงข้างครอบครัวตลอดไป ขอให้เดียโก้และอังเดไปสู่สุคติ พวกเราทุกคนจะคิดถึงนายตลอดไป อดีตผู้จัดการทีมอย่างเจอร์เกนคล็อปก็ออกมาโพสต์ว่า นี่คือช่วงเวลาที่ผมรู้สึกทรมาน มันต้องมีเหตุผลที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ แต่ผมมองไม่เห็นเลย หัวใจผมแหลกสลายเมื่อได้ยินข่าวการจากไปของเดียโก้และน้องชายของเขาอังเด เดียโก้ไม่ใช่แค่นักเตะที่ยอดเยี่ยม แต่ยังเป็นเพื่อนที่ดี สามีและพ่อที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความห่วงใย เราจะคิดถึงคุณอย่างสุดหัวใจ คำอธิษฐาน ความคิดและพลังใจทั้งหมดของผม ส่งถึงลูเต้ลูกๆครอบครัวเพื่อนๆ และทุกคนที่รักพวกเขา ขอให้คุณได้พักอย่างสงบ หรือว่าสโมสรอย่างแมนยูเนี่ย ก็โพสต์อาลัยถึงโชต้าว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอแสดงความเสียใจไปถึงลิเวอร์พูลและครอบครัวต่อการจากไปของดิโก้โชต้าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวอันเป็นที่รักของดิโก้และอังเดน้องชายของเขารวมถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรลิเวอร์พูล ภายหลังต้องพบกับข่าวอันเศร้าสะเทือนใจในวันนี้ ก็คงมีมาอีกมากมายนะครับสำหรับเพื่อนๆในวงการฟุตบอลที่จะมาโพสต์อะไรถึงเดียโก้ มัน เป็นเหตุการณ์ที่ช็อกจริงๆ ตอนแรกผมว่าก็จะไม่ได้มาทำคลิปอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าผมทำช่องนี้มาเพื่อพูดคุยกับแฟนผีนะครับ แฟนแมนยู แต่ว่า ผมก็ทำคลิปต่อไม่ได้ เพราะว่ามันเหมือนมันติดอยู่ในใจเรื่องนี้แบบถ้าให้ผมมาพูดเรื่องแมนยูหรือเรื่องหน้าตาเฉยๆเนี่ย มันก็คงแปลกๆอ่ะ มันมีข่าวที่แบบสะเทือนทั้งวงการอย่างเงี้ย ก็ต้องออกมาพูดหน่อยก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คงไม่ขอกดไลค์กด Subscribe อะไรทั้งสิ้นก็ขอเป็นการไว้อาลัยให้กับดิโก้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันครับ